สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต่อยและผมก็มีเมีนะหลังจากรายการนี้เสร็จแน่นอนปวยแนับทันทีเลยครัวคุณต่อยยกทัพบุกเซนท่านอุบลลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะฮะตั้งแต่วันนี้นะครับจัดยาวจนถึงวันที่29กันยายนเลยครับมีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมปีที่แล้วมีอะไรปีนี้มากขึ้นกว่าเดิมไพ่ว่าจะเป็นครัวคุณต่อยเซอรเลกเต็ดนะครับจะเป็นของข่าวของหวาน ของเหนือใต้ออกตกรวมถึงอาหารคิวชัอนฟูดอาหารนานาชาติมีเบิร์ดนะครับและที่สำคัญที่สุดมีเราสามคนด้วยแน่นอนใช่ไหมนะครับมีเบิร์ดสุยังเป็นพี่น้องไปเยอมีเบิร์ดมีหมดหมดเบิอ๋อมีหมดคาบ่าเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วคือหมดแล้วภาษาอีสานนี่เราสามคนก็พอเสร็จอากาศปุ๊บก็เจอกันทันทีใช่ครับใช่ครับพี่พี่พี่อ๋อเขาบ่หูหรอกว่าเบิร์ดคือว่าจังไก่เพราะว่าเพิ่นปึ๊กอะเพิ่ปึ๊กเออปึ๊กคืออะไรปึ๊กปึ๊ก ก็เป็นน้ำตาลปึกไงพี่น้องน้ำตาลปึกโง่อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเจอกันที่เซ็นทันอุบลนะฮะมันมีความตื่นเต้นจริงๆแล้วก็เชิญหมดเลยนะครับเพราะแม่พี่น้องชาวอุบลราชธทนีจังหวัดใกล้เคียงแล้วเพราะแม่พี่น้องเพื่อนบ้านของเราสองกอลาวเชิญมาเลยลยพี่น้องสองกอลาวเนี่ยติดตามเพจยู่เยอะมากใช่แล้วพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีมาน้าเด้อขอขอบใจนี่เห็นว่าโอ้คนนี้ได้จริงๆเลยนะฮะพี่น้องเด้อ โอ้ยสบายดีเดิมมาขอบใจเขาเขาคุดจิตรีเอ่ออย่าไปพูดกับเขาเลยนะครับไม่ไหวเลยอ่ะแต่ตรงเรื่องนี้ไหวจริงขออภัยทุกทุกคนเลยเพราะมันเป็นเคล็ดลับพี่อ้อมมีเคล็ดลับดีมาฝากใช่เคล็ดลับในการต้มถั่วเขียวให้มันนุ่มไวอ่ะ คุณเคยมีปัญหาหรือไม่ครับเวลาเราเด็ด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 วันนี้วันนี้เรามีเคล็ดลับการต้มถั่วเขียวให้นุ่มไวคือปกติเวลาเราทำพวกเมนูถั่วเขียวต้มน้านนานเลยมันจะต้องเอาไปแช่ไว้ห้าห้างหกชั่มงือก็ไม่ข้ามคืนห้าถึงหกชั่วโมงหรือไม่ก็ข้ามคืนเลยทีนี้พอแช่เสร็จต้มมาต้มอีกต้มก็กดไปอีกสามสิบถึงสี่สิบนาทีโอ้โหวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีที่ง่ายกว่านั้นเทคนิคที่ ที่ทาให้มันเร็วนั้นและง่ายกว่านั้นครับอย่าไปกินมัน่าไม่ใช่เอาไปต้มเอาไปต้มวิธีแรกนะครับคือต้มแล้วก็แช่ทิ้งไว้ครับเดี๋ยวก่อนหมายความว่าจริงๆแล้วแทนที่จะต้องอยงงุนอย่างนี้ฟังเลยวิธีแรกคือวิธีที่หนึ่งคุณเริ่มจากการทําอะไรไงล้างแลความสะอาดถั่วเขียวในน้ำให้มันใสเลยนะครับจากนั้นเนี่ยนำถั่วเขียวที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยเทใส่หม้อต้มพอเทใส่หม้อต้มเสร็จปุ๊บคุณเติมน้าเปล่าให้พอท่วมถั่วเขียวนะปิดฝาหม้อต้มต่อให้เดือดเลยให้น้ําเดือด พอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บคุณต้มต่อในน้ำเดือดอีกประมาณ5นาทีจากนั้นให้ปิดเตาแก๊สนะครับแล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ประมาณ10นาทีพักไว้แบบนี้พอครบ10นาทีนะครับให้สังเกตถั่วเขียวเนี่ยมันจะเริ่มบานขึ้นแล้วก็เริ่มแตกบ้างแล้วทีนี้ให้คุณเนี่ยคนถั่วเขียวให้ทั่วเลยคนให้ทั่วแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนะครับปริมาณตามชอบ จากนั้นคุณปิดฝาหม้ออีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ต้มถั่วเขียวต่อไปอีกประมาณ1 0 1ถึง15นาทีตามความชอบว่าอยากให้มันบานและนุ่มขนาดไหนะนะครับพอครบเวลาปุ๊บคุณก็มาปรุงรสครับด้วยเกลือป่นแบบที่คุณโก้กำลังทำเนี่ยฮะปรุงรสด,ด้วยเกลือป่นปลายช้อนแล้วก็น้ําตาลอ้อยในปริมาณตามชอบคนให้ละลายเข้ากันจากนั้นชิมรสแล้วก็เพิ่มความหวานตามชอบแค่นี้เสิร์ฟได้เลย ไม่ไม่มีหกชั่วโมงแปดชั่วโมงไม่มีข้ามคืนไม่มีต้มสามสิบสี่สิบนาทีมันจะเปื่อย้อมัเปยใช่ไหมเปื่อยเนี่ยอันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่เราลองทำเลยแต่นี่วิธีหนึ่งเนี่ยยังมีวิธีที่สองอีกวิธีที่สองเป็นแบบนี้ครับขออนุญาตครับนี่คือก้อนนี้เลยนี่แช่แข็งถั่วก่อนต้มนี่ช่วยให้ต้มได้เร็วขึ้นมาดูวิธีนะครับเริ่มจากเราทําเหมือนเดิมครับล้างถั่วให้สะอาดก่อนเลยแล้วก็นํามาใส่ชามเทน้าลงไปให้ท่วมถั่วนะครับจากนั้นนําชาามเเนีี้้ยยขแชช่่องฟรรลคับ แช่จนเป็นน้ำแข็งเลยแบบนี้เลยนะแช่จนเป็นก้อนน้ำแข็งเลยเป็นน้ำแข็งถั่วเขียวเนี่ยจากนั้นครับให้นําก้อนน้ําแข็งถั่วเขียวเนี่ยมาใส่หม้อต้มเติมน้ําลงไปเล็กน้อยครับความเย็นเนี่ยมันจะบีบรัดถั่วทําให้เมื่อโดนความร้อนเนี่ยถั่วมันจะบานได้ไวขึ้นต้มปอีกประมาณ10บาทีครับคุณปรุงรสด้วยเกลือเลยแล้วก็ใส่น้ําตาลในปริมาณตามชอบเลยครับถ้าคุณชอบถั่วต้มน้ําตาลแบบน้ําใสๆหรือไม่ชอบกลิ่นถั่วเขียวมากนักเนี่ยให้เทน้ํารอบแรก้งก่อน แล้วค่อยเติมน้าอีกรอบเท่านั้นเองครับจบเพราะฉะนั้นไอ้แปดชั่วโมงหกชั่วโมงเร็วขึ้นเยอะนี่คือกระบวนการที่ทําอย่างที่บอกเมื่อสักครู่วิธีที่หนึ่งเลยแต่นี้เป็นวิธีที่หนึ่งเลยวิธีที่ไล่จากการต้มหนึ่งดูนะฮะมันก็แหลกจริงๆเห็นไหมฮะอันนี้ที่ต้มปิดฝาต้มแล้วปิดฝาปิดฝาอบไว้อบไว้อบไว้แบบนี้ครับปกติมันจะต้องแช่ข้ามคืนแล้วค่อยมาต้มสามสิถึงสี่วันจริงๆมันมันนั่นจริงๆมันบานนะครับมันได้เลยมันได้เลยมันกรุบกรอบแต่ว่ามันหวานเนี่ย ไม่หวานเท่าไหร่โอเคเลยไม่หวานเท่าไหร่โอเคเลยโอเคเลยคุณผู้ชมลองดูนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เราเอามาบอกกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ในเว็บไซต์ของครูคุณต่อยนะครับ w o ิร์ลไวด์เว็บปทดแล้วก็จะมีเรื่องราวของวันนี้ครูคุณต่อยยกทัพเดี๋ยวเจอกันเลยครับเซนท่านอุบลครับเรียนเชิญพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็พี่น้องสปปลามาเจอกันที่เซนท่านอุบลลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ครูคุณต่อยยกทัพวันนี้วันแรกจัดจนถึงวันที่29กันยายนครับอย่าพลาดเด็ดขาดครับพักตรงนี้สักครู่พ่อตุ้น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกจะช่วงต่อไปของเราสักครู่เดียวครับ<ฮ><ฮ>ยำยกร้านสับรถเย็นเจี๊ยบจากที่เด็ดยำครับ<ฮ><ฮ>นี่คือมาตรฐานทั้งหมดที่เราตั้งใจส่งความ อร่อยมอบให้กับท่านผู้ชมเราสามารถกินได้แบบสบายใจที่สุดเลยคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ชอบกินปลาบอกเลยว่าถูกใจปลาแซลมอนตัวนี้ผมเลี้ยงไว้ที่<ม>นอร์เวย์ไม่ได้ได้ครับอันนี้ที่บ้านคุณกิน